เมื่อเธอต้องการ
พบกับ deadside ครับ ไปคอนวอยกันดีกว่า เฮ้ย sniper ลืมซื้อกระสุนมาดิ มาเฮ้ยมันมาแล้วคิว เอาทำเลไหนดี เลือกทำเลก่อนแล้วจังหวะนี้ มันใกล้จะมาถึงไอ้นี่แล้ว ตรงสองบ้างแล้ว ตรงนู้นดีกว่านะตรงรถบัสสีแดง สีสีส้มอะ น่าจะเหมาะสุด เพราะระยะตรงนี้เราสามารถมองเห็นมันได้เลย ดีไหมหรือว่าข้างหน้าอีกหน่อยหนึ่ง
เอาตรงนี้ไหมตรงนี้ก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าที่โล่งมันทั้งซ้ายทั้งขวาเลยอะ
ใช่ แต่ถ้าตรงเนี้ยได้ มันยังไม่มา
อ่าคือปืนเลยดิลูกเหลือสิบเก้าเม็ด
นี่เหลือสิบ sniper รถมันเตี้ยไปเปล่าวะ
ใช่แต่เตี้ยก็มีช่องยิงแต่ว่า
แต่ว่ามันก็ช่องมันแม่นกว่าเรานะ
ใช่มันแม่นกว่าเราอะดิ
เอาไงดี
เอ่อเราจะไปวางกับระเบิดก่อนไหมครับ
นั่นน่ะดิ
ไปวางกับระเบิดตรงรถตรงที่รถเก่งตรงที่พังๆก่อนไหม
มันมาถึงหรือยัง
อ่าเดี๋ยวผมส่องให้ส่องให้ดูก่อนอ่าตอนนี้ยังไม่เห็นครับเฮ้ยเป็นคุงใกล้ใกล้ใกล้ไอ้นี่อ่ะแต่สองบังอ่ะมันมีตัวอยู่ที่โรงไอ้นั่นน่ะเต็มเลยมันจะเดินเลยมาไหมมันจะเห็นเราไหมมันจะเห็นเราไหม
ไม่เห็นระวังระเบิดแล้ว
โอเค
เฮ้ยเหมือนมันเห็นมันมาแล้วนะอ๋อยังยัง
ยังครับมันเดินอยู่มันเดินอยู่
ไอคอนวอยคอนวอยเดินกลับไปแล้ว
เอ้า
คอนวอยเดินขึ้นบนไปแล้ว
แล้วงั้นจะตบสองบังไหม
ได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวกูระเบิดก่อนตบสองบังก็ต้องตรงนู้นคิว
ว่าผมจะล้อตรงตรงนี้เลยนะเนี่ย
จำ เอาเลยเหรอตรงนี้มันมันวิ่งเข้ามุมได้นะไปจุด
อ่าเดี๋ยว
จุดที่เราขึ้นตอนนั้นดีกว่าไหม
ได้ครับได้ครับ
แต่ว่าคอนวอยมันอยู่ไกลเอาตรงนี้เลยทั้งนั้นอะ
ผมเอาแล้วนะ
เอาเลย
หนึ่งสอง ร่วงครับ วิ่งมาแล้วซ้ายมือ โอ้ย ล่วงสอง เป็นคงเอา โอ้หลบพอดี
อุ้ยไม่ได้เว้ยตรงนี้ไม่ได้ ติด
โอ้ย
หัวทิ่ม
โอ้ยอย่ายืน อ่า ไปตายไป
ตายไปอีกแล้ว
โอ้ไม่โดน
อุ้ยเกือบตาย แป๊บหนึ่งนะคิวเติมเลือดก่อน
ครับ ตัวซ้ายล่วงมาแล้วไม่ต้องห่วง
มาแล้ว
ตาย
เคลียร์ให้หน่อยมาใกล้แล้ว เฮ้ยอย่ายืนอย่ายืน อย่ายืนอย่ายืน
เจ็บเจ็บผมเจ็บ
เจ็บลบไปเลย
ล่วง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  ไม่เป็นไรผมเจ็บนิดเดียว ล่วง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  อุ้ย โอ้ เจ็บผมเจ็บ
เจ็บลงไปก่อน
ฉันไม่ฉลาดกระโดดเหรอกระโดดเหรอ
โอ้โห โดนคู่เลยคิวกระสุนเราอะยัดไปที่ตัวเนี้ยสองตัว
กระโดดเหรอ โดด <laughs> กระโดดเหรอ กระโดดเหรอ
พันเลือดให้พร้อมเลย นู่นนะวิ่งไปนู้นตัวหนึ่ง พันเลือดให้พร้อมคิว
ครับผม
เราต้องพันเช่นกัน
เลือดมันขึ้นช้าเราเลยไม่รู้ว่า
เต็มยังใช่ไหมเต็มที่ผัดคือ
เออ อ่าใช่แล้วเดี๋ยวภาพมันจะเสียผ้าพันไปฟรี
ถ้าเหลือถ้าเกิดเลือดเหลือต่ำกว่าห้าสิบอ่ะพันไปก่อนสามอัน
ๆไอเนี่ยครับผ้าพันแผลเล็กอะ
นั่นแหละพันไปก่อนสาม หรือสี่อันก็ได้ การันตีเต็ม เฮ้ยนั่นไงเห็นแล้ว
ตอนนี้ผมเหลือผมเหลือสิบเมตรสุดท้าย โอ้โหไม่ไม่นั่นไม่งั้นผมจะได้ยิงตัวขวา ตัวขวามันหลบไปแล้ว
กระสุนหมดแล้ว
แต่ตัวขวา
กระสุนสไนหมด
เอาล่วงไปดิ
ไปคิว
ผมเหลือเก้าเมตรเก้าเมตรสุดท้าย
จากมุมนี้เห็นไหม หรือมีแต่
จะบอกก็ยัง
ตัวข้างในแล้ว
อะไร
ไหนอยู่ไหน
โอ้โหไม่โดน อุ้ยอุ้ยเลือดเหลือยี่สิบ
มันอยู่ไหน
มันอยู่ตรงกรงครับตรงกรง ข้างซ้าย อุ้ยหืมปืนขัด
ไม่เห็น มันหลบเข้าไอ้นี่ไปแล้ว คิวอยู่หลังต้นไม้ก่อน มันอยู่ไหนวะ ไม่เห็นอะ
เฮ้ยทำไมข้างขวาไม่ร่วงอ่ะ ยังไงไงซ้ายซ้ายตรงใกล้ๆลูกกรงครับมันออกมาแล้ว เฮ้ยทำไมไม่โดนอ่ะ
หัวทิ่มไปแล้วไง
เออว่าผมยิงตรงตัวแต่มันไม่โดนโอ้ยภาพผมกระตุก
นู่นไงอยู่ไกลๆนู่นใช่ไหม
อ่าเฮ้ยทำไมไม่โดนอีกแล้วอ่ะ เอ่อ
โอ้โห
เหลือเหลือเท่าไหร่ครับถอยก่อนถอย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 
สิบสอง
บางทีก็แม่นไป นี่ขนาดส่องบ้างนะเนี่ย โอ้โห ของผมกระตุกอะ
<laughs>
ว่าแล้วทำไมผมถึงยิงไม่โดน
อืม ครับ
โอ้โหปืนผม เหลืองเหลืองจะครึ่งครึ่งกระบอกอยู่แล้ว
เดี๋ยวจบแมตช์นี้เราต้องไปบ้านเราก่อนเพื่อซ่อมปืน
ใช่ไปซ่อมปืนก่อน
<laughs>
อ่ากางเกงนี่มันมันฉีกเป็นผ้านี้ได้ไหมครับ
มันเป็นมันจะเป็นผ้าธรรมดาดิ ผ้าพันเลือดหมดเหรอ
ผ้าพันแผลไหม
อ่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เรามีเรามีเรามี เรามีเยอะ
มีเยอะมีเยอะใช่ไหมครับ
เราเหลืออีกสิบเราเหลืออีกสิบ
โอเคครับ
คิวพันไปก่อน คอนวอยไปไกลแล้ว ปล่อยไปเลย รอบหน้าเจอกันคอนวอย กลับไปเตรียมพร้อมก่อน
ใช่
เรากลับไปเตรียมพร้อมมันก่อนดีกว่า อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งไปเลือดยังไม่ยังไม่ขึ้น
อ่าฮะ
เลือดคิวขึ้นแล้ว
อ่าตอนนี้ขึ้นมาหกสิบเจ็ดหกสิบแปดแล้วครับ
หกสิบแปดนัดเดียวร่วงเลยนะ
โอเคงั้นยังยังไม่ไป
นัดเดียววิ่งเลยนะ
แต่ผมงงว่าผมเล็งตรงตัวทำไมมันยิงไม่โดนเมื่อกี้เนี่ย
ประชิดโกดังไหม
อ่าประชิดโกดังน่าจะเหลือตัวเดียวแล้วมั้งครับ นั่นนั่นนั่นน่ะใช่ป่ะ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ น่าจะอยู่ทางด้านขวา
ในโกดังมีปะวะ
ด้านขวาโล่งครับ
ในโกดังไม่มีตัวนะ เท่าที่มองดูนะ ขึ้นไม่ขึ้นได้ปะ
ขึ้นได้ครับแต่ตอนลงน่าจะเจ็บ
ไม่เจ็บหรอก
ไม่ไม่เจ็บไม่เจ็บ เปลี่ยนปืน ผมเข้ามาแล้วนะ
โอเค อุ้ย นี่ตามเข้ามาแล้ว
โกดังเคลียร์เคลียร์เคลียร์
มันอยู่ไหนแค่นั้นแหละ
นี่ไงข้างหน้า ล่วง
โอเค เก็บของได้เลยคิว
ตังเก้าพันครับกับแปดพัน
เราเอาแปดพัน แล้วก็ผ้าพันแผลคิวเอาไป ดี
โอ้หมดสิ้น แต่ต้องทิ้งลูกซอง
เอาหมูซินไปขาย ฉีกเสื้อพวกนี้เลย เรามียาอยู่ที่บ้าน สามารถคราฟยาได้
เปลี่ยนเกาะแป๊บ ชิอุ้ย โทษทีครับ
ตกใจ ตกใจ
โทษทีโทษที
ตกใจ นึกว่าใครมา
<laughs> กระเป๋าพวกนี้เก็บไม่ได้นะ
กระเป๋าเก็บไม่ได้
อ่าฉีกเสื้อยังไงครับ
เอ่อ กดไปที่เสื้อแล้วคลิกขวา
คลิกขวาครับอ่าอ่า
แล้วก็ไอ tear to rags
เชียร์อ่า
นั่นแหละครับ
อ่าฉีกแล้วกดแล้วก็กดที่กราวใช่ไหมครับ
ใช่ มันจะอยู่ที่พื้น พอแล้ว เอ้ย ได้ ได้อีกนี่ว่ะ ฉีกมาเลย
อ้าวตัวนี้มีตังค์ด้วยแจ๋วเลยอ้าว
หมดไหม
เอาละครับกางเกงนี่ต้องฉีกด้วยไหม
จะฉีกก็ได้ พอแล้ว แค่นี้ก็เพียงพอต่อการทำแล้ว
อ่าบุหรี่หนึ่งซองเก็บไว้ครับขายได้
กลับ safe zone กันครับ
อ่า ตอนนี้
มีกอง โอ้โห ไม่มีอะไรเลย
ถังน้ำมันมีลวด
ลวดเอามาด้วย ทำระเบิด
อ่าเจอเจอวอดก้าครับ
เออ นั่นแหละเก็บมาเลยคิว เก็บอะไรอ่ะ
เก็บมาแล้วครับเก็บมาแล้ว
อันนั้นแหละทำผ้าพันแผล
เจอเกาะหอกล้องส่องทางไกลน่าจะขายได้ในพวกเนี้ยโอ้ยเจอเครื่องเครื่องยนต์
อันเนี้ยขายขายได้
ว้า เอ่อผมรู้สึกก็เหมือนของผมมันกระตุกกระตุกไงไม่รู้โอ้ยตกใจเลยทีนี้โอ้ย
อ้าวทำไม ทำไมกระตุกอ่ะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับแล้วก็จะจะถึงรถปุ๊บกระตุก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 เลย
<laughs> ปรับภาพดิ
อุ้ยวิ่งชนกับ Benzkung ยังกระตุกอะจะดูอะเออเจอแผงอิเล็กทรอนิกส์
เอาไปด้วย ไปขาย
อ่าฮะเรายังไม่ได้เป็นเพื่อนกันเลยนะครับ
เอฟ ห้า เลยครับ
เรียบร้อย
ไม่มีอะไรเลยตรงนี้
รายการอีกหนึ่งเรือน
เอาปืนสั้นไปขายด้วย
ตอนนี้ผมเก็บครบสามกระบอกแล้วผมเก็บอะไรไม่ได้แล้ว
เก็บปืนสั้นได้อย่างเดียว ไป บักคอนวอย ถ้าเดินกลับมานะ เจอ เจอแน่
<laughs>
จริงๆเลยเชียว สำหรับคนที่ดูนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม
ครับผม
ไป
อย่าลืมติดตามกันนะครับ
ครับ ยังไงเดี๋ยวไว้ดูคลิปถัดไปแล้วกันครับ คลิปนี้ไปก่อนครับ
ครับผม